อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์ของชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ ในการเพิ่มไลค์เนาะ จะทำกันยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับ โดยเว็บไซต์ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า KMM-TH เนาะ กดคลิกเข้าไปอ่ะเว็บไซต์นะครับจะอยู่เว็บไซต์แรกเนาะ กดคลิกเข้าไปได้เลย หรือแม้กดลิงก์ด้านล่างมาก็ได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้เลย เมื่อกดลิงก์ด้านล่างมาเนาะ ให้ทุกคนนะครับมากดสมัครสมาชิกกันก่อนนะ เขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล ชื่อจริง นามสกุล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งเนาะ อ่าทุกคนก็กรอกไว้ให้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับเพื่อทำการสมัครสมาชิกไปได้เลยเนาะอ่าแต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลงชื่อใช้งานด้วยบัญชี Gmail ก็ได้เลยนะครับ ก็ล็อกอินด้วยอีเมลของเราเองนะครับเนาะอ่ามันก็จะล็อกอินไว้ในเครื่องนะครับอ่าเมื่อสมัครกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกอินกันได้ตามปกติเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วเมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันหัวข้อหมวดหมู่นะครับก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี เนาะนี่ตามที่ผมเลื่อนเลยนะครับแล้วก็มี Shopee Lemon แปด Telegram Twitter นะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลย ทุกคนสามารถเลือกใช้งานกันได้เลยเนาะในแต่ละหัวข้อบริการเขาจะเขียนอยู่นะครับว่าเพิ่มอะไรได้บ้างเนาะไม่ว่าเป็นถูกใจนะครับของอ่าคนไทยนะครับหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือว่าเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์เพิ่มยอดไลค์นะครับแฟนเพจเพิ่มคนเข้ากลุ่มรีวิวอะไรต่างๆก็มีหมดเลยเนาะอ่าทุกคนสามารถเลือกหากันดูเอาเองได้เลย ผมก็จะมาตัวนี้นะครับถูกใจโพสต์ตัวนี้แล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเรทราคาที่พึงพอใจได้เลยนั่นเองอ่าผมจะเป็นตัวแรกไปเนาะอ่าก็เจอนะครับรายละเอียดนะครับ เราก็ต้องอ่านด้วยนะครับ เพราะตรงนี้นะครับมีส่วนสำคัญในการสั่งซื้อนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยอ่าเราจะมาเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ง่ายๆเลยนะครับวิธีการเอาลิงก์นะครับกดไปที่นี่ครับนี่นะครับวันที่และเวลาเนาะแบบนี้แล้วก็ปรับโพสต์เป็น Public หรือว่าสาธารณะนั่นเองนะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับแล้วไปวางเนาะอ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณขั้นต่ำนะครับของไลค์เราจะเพิ่มได้อยู่ที่ สามสิบ ขึ้นไปเนาะผมก็จะเพิ่มเป็น สามสิบ ให้ดูนะครับอ่าพอค่าบริการขึ้นมากดคำว่าสั่งซื้อไปได้เลยอ่าตัวระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราแค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นเนาะอ่าง่ายมากเลยนะครับขั้นตอนในการทำแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนั่นเองนะครับอ่าหลังจากการสั่งซื้อนะครับเรามาดูหัวข้อประวัติการสั่งซื้อได้เลยอ่านี่นะครับนี่คือหัวข้อประวัติการสั่งซื้อเนาะเมื่อกี้อาจจะล่มนะครับเนาะหัวข้อประวัติการสั่งซื้อนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้ทุกคนนะครับ copy link เนาะอ่าได้ได้เลยนะครับไอ้ไม่ใช่ copy link นะครับจะเป็น copy เลขออเดอร์เนาะเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับใช้งานยังไงเนาะอ่าจะมีหัวข้อวันที่เวลาหัวข้อลิงก์นะครับแล้วก็หัวข้ออื่นๆอีกมากมายเนาะอ่าระบบก็เขียนว่ากำลังดำเนินการด้วยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับก็มาในส่วนของการเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางเลย จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินแนบสลิป ชิวเพย์นะครับ อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับอ่ะในแต่ละการเติมเงินก็จะมีนะครับคำอธิบายบอกเนาะตรงกลางครับ ทุกคนสามารถอ่านดูกันเอาเองได้เลยนะครับเนาะถ้าเป็นโอนเงินแนบสลิปก็มีเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมแนบสลิปกันด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็กดยืนยันไปเนาะยอดเงินก็จะเข้าทันทีอ่ะในส่วนของการเติมเงินก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมต่อไปพามาดูนะครับเป็น อ่าจะเป็นการดูตั๋วช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ตั๋วช่วยเหลือตัวนี้ครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับในช่องทางตั๋วนั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับเลือกหัวเรื่องไปว่าจะเอาคำสั่งซื้อหรือว่าจะเช่าเว็บไซต์การชำระเงินหรือว่าส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามหัวข้อเนาะอ่าอย่างผมก็จะมาตรงคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์อ่าที่ผมให้ก๊อปไว้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ สามารถเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลย อ่าเราจะมาดูหัวข้อกันนะครับ ว่าเราจะมาในหัวข้ออะไรเนาะอย่างผมก็จะขอเร่งความเร็วไปนะครับ ก็ขอเร่งความเร็วแล้วก็พิมพ์ต่อไปว่าเร่งความเร็วให้หน่อยนะครับ แล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยเนาะเพียงเท่านี้ แต่ถ้าใครนะครับอยากติดต่อแอดมินแบบเรียลไทม์นะครับ ก็ให้มาตรงหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปนี่ครับติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ กดคลิกเข้าไป ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code ให้นั่นเองนะครับ สามารถสแกนได้เลย หรือไม่ก็แอดไลน์ KMM-TH ไปได้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ อ่า คัดลอกลิงก์ของตัวเองไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะส่งให้เพื่อนที่อยากจะปั๊มติดตามปั๊มยอดไลค์ต่างๆนะครับ คัดลอกลิงก์ของเรา ถ้าเพื่อนเขาเติมยอดเข้ามานะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับ จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในการอ่าดูเว็บไซต์ต่างๆเนาะ ผมก็มีแต่เพียงเท่านี้ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ ยอดไลค์ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เนาะ ถ้าใครนะสนใจเนี่ยเพิ่มยอดไลค์นะครับรวดเร็วแบบนี้ อ่า ปั๊มติดตามหรือปั้มไลค์นะครับ หรือปั๊มอะไรนะครับ ก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ช่วยได้แน่นอนดันการตลาดขึ้นโพสต์ขึ้นฟีดไปเลยนะครับสำหรับ อ่า การปิดกั้นก็จะไม่ถูกปิดกั้นเนาะ เมื่อทำการปั๊มไลค์หรือปั๊มไลค์ไปเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างกดไปได้เลย อ่า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ